รู้หรือไม่ดอกฮิกันบานะแต่ละสีก็มีความหมาย ดอกฮิกันบานะเป็นดอกไม้ที่มีความหมาย โดยเฉพาะในวัฒนธรรมญี่ปุ่น โดยความหมายจะแตกต่างกันออกไป ตามแต่ละสีของดอกไม้ ซึ่งสีที่พบเห็นได้บ่อยที่สุดก็คือสีแดง นอกจากนี้ยังมีสีขาวและสีเหลืองอีกด้วยครับ โดยดอกฮิกันบานะแต่ละสีจะมีความหมายดังนี้ครับ ดอกฮิกันบานะสีแดง จะเป็นสีที่คนรู้จักมากที่สุดของดอกฮิกันบานะ โดยมีความหมายที่หลากหลาย และมักเกี่ยวข้องกับความตาย การพลัดพราก และความทรงจำอันน่าเศร้า โดยสามารถแบ่งความหมายออกมาได้ดังนี้ครับ หนึ่ง หมายถึงการพลัดพรากชั่วนิรันดร์ เนื่องจากดอกและใบของต้นฮิกันบานะจะไม่มีวันได้ผลิบานพร้อมๆกัน เมื่อดอกบานใบจะร่วงโรย และเมื่อใบเจริญงอกงาม ดอกก็จะเหี่ยวเฉาไป เปรียบเสมือนการพลัดพรากที่ไม่สามารถกลับมาพบเจอกันได้อีกครับ สอง หมายถึงความทรงจำที่เจ็บปวด สื่อถึงความคิดถึง และความทรงจำเกี่ยวกับผู้ที่จากไปแล้ว มักถูกใช้ในงานศพ หรือปลูกไว้ตามสุสานครับ สาม หมายถึงความหลงใหลอย่างบ้าคลั่ง ในอีกแง่มุมหนึ่ง สีแดงยังสามารถสื่อถึงความรักที่ร้อนแรง และความหลงใหลได้เช่นกันครับ ดอกฮิกันบานะสีขาวจะให้ความรู้สึกที่อ่อนโยนและบริสุทธิ์กว่าสีแดง ความหมายจึงมักเกี่ยวข้องกับการรอคอยและความหวัง โดยสามารถแบ่งความหมายออกมาได้ดังนี้ครับ หนึ่ง หมายถึงการรอคอยวันที่จะได้พบกันอีกครั้ง เป็นความหมายที่โดดเด่นที่สุดของดอกฮิกันบานะสีขาว โดยจะสื่อถึงความหวังที่จะได้กลับมาพบกับคนรัก หรือบุคคลอันเป็นที่รักอีกครั้งหนึ่งครับ สอง หมายถึงความคิดถึงอันบริสุทธิ์ สื่อถึงความคิดถึงอย่างสุดซึ้ง และปรารถนาที่จะได้เจอครับ สาม หมายถึงความจริง ในบางครั้งอาจสื่อถึงความจริงที่ต้องยอมรับ แม้จะเป็นเรื่องที่น่าเศร้าก็ตามครับ ดอกฮิกันบานะสีเหลือง มีความหมายที่แตกต่างไปจากสีแดงและสีขาว โดยจะเน้นไปที่ความสัมพันธ์และความทรงจำในอดีตครับ โดยสามารถแบ่งความหมายออกมาได้ดังนี้ครับ หนึ่ง หมายถึงความคิดถึงความหลัง สื่อถึงการระลึกถึงความทรงจำในอดีตที่สวยงาม และน่าจดจำครับ สอง หมายถึงการมีน้ำใจ แสดงถึงความมีน้ำใจและความปรารถนาดีอย่างจริงใจครับ สาม หมายถึงการจากลาที่สดใส ในขณะที่ดอกฮิกันบานะสีแดง จะสื่อถึงการจากลาที่น่าเศร้า ส่วนดอกฮิกันบานะสีเหลือง หมายถึงการจากลาเพื่อไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าครับ ดังนั้น ดอกฮิกันบานะไม่ได้เป็นเพียงดอกไม้แห่งความตาย แต่คือสัญลักษณ์ที่เชื่อมโยงระหว่างการพลัดพราก ความคิดถึง และความหวังที่ยังคงเบ่งบานอยู่อย่างงดงามในใจของเราเสมอไปครับ